นี่คือหมกเป็ดหลวงน้ำทาครับ หมกเป็ดหลวงน้ำทาแล้วก็นี่ข้าวเหนียวนะครับ MrHotsia เนี่ยผมอยู่ที่ตลาดหลวงน้ำทาให้เห็นกันจะๆนะครับ ว่าไม่ได้โกหก แน่นอน หมอกลงด้วยครับแล้วก็ กำลัง นั่งจะชิมหมกเป็ด ให้ดูกันนะครับนะครับตรงนู้นก็เป็น รถเขาจะออก ตลาดใหญ่อยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมก็มากินหมกเป็ด ชิมครับรสชาติเป็นยังไงบ้าง กินแป๊บเดียวฮะ โอ้เย็นเจี๊ยบเลยครับแม่มันเย็นเร็วอยากได้ร้อนๆ ผมว่าหมกเป็ดที่เนี่ย ต่างจากหมกเป็ดบ้าน เรา ทางเหนือ ที่นั่นเนี่ย เพราะว่ากระดูกมันแข็งๆนะนี่มันเป็ดอะไรไม่รู้กระดูกมันนิ่มนะ โอ้มีเครื่องในเป็ดด้วยเหรอ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่นะนี่ครับ ทำได้อร่อยครับ อร่อยอร่อยถึงแม้ว่ามันจะเย็นหน่อยเจอข้าวสวยร้อนๆข้าว เหนียวร้อนๆก็โอเค คนขายเป็นคน ไทยดำ ที่นี่มีคนไทยดำไทยลื้อคนลาว มีร้านขายของตรงหน้าตลาดกลางคืน คนไทย ก็มาอยู่ อร่อยครับ หมกเป็ดหลวงน้ำทา ชิมแค่นี้แล้วกันนะครับถ้ารู้ว่าอร่อย